นะคะเรากำลังขึ้นเขาไปแม่วะหลวงนะคะ ไปโรงเรียนแม่วะหลวงอีกประมาณ6 กิโลเมตรถึงค่ะ สองฝั่งทางก็จะเป็นภูเขา ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ถ้ามาตอนเช้าๆก็จะมีหมอก อันนี้เรามาบนนี่9 โมงเช้าแล้ว กว่าเราจะได้ออกจากที่พัก จะเก็บของเสร็จทำความสะอาดเสร็จก็จะสายหน่อยหนึ่งวันนี้ ที่นี่การเกษตรเขาจะปลูกข้าวโพดกันนะคะ ปลูกข้าวโพดแล้วข้าว จะสังเกตได้ว่าตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวข้าวโพดกันอยู่ ข้างหน้าเป็นหมู่บ้าน กลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง จะเห็น หมู่บ้านคนอยู่ ที่นี่มีไฟฟ้าใช้แล้วค่ะ ที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ประมาณ30 กิโลแล้วเราจะไม่มีไฟฟ้าใช้เลย เขาใช้โซลาร์เซลล์กัน ไฟฟ้ายังไม่เข้าถึงนะคะ ทำเรื่องขอไปแล้วเห็นชาวบ้านบอกว่าทำเรื่องขอมาประมาณ20 กว่าปีก็ยังไม่ได้ ที่แทบจะไม่ใช้เงินกันเลย ปลูกผักกินกันเอง นี่ อ๋ออันนี้ เป็นใครคะ อันนี้เป็นชาวบ้านที่นี่ใช่ไหมคะ โอ้สุดยอดค่ะ น่ารักมาก อันนี้เป็นหัวอะไรคะ อันนี้หัวอะไรคะเนี่ย เนี่ยหัวอะไรคะนี่อะไรคะเนี่ย อะไรคะ อ๋อ บุก เป็นบุกนะคะ โอ้ บุกนะคะ บุกก็คืออะไรคะ บุกเข้าไป บุกเข้าไปอย่างเงี้ย บุกไปว่าลุยนะคะ เนี่ยนะคะข้าวโพดค่ะสองฟากทางเลยเป็นข้าวโพด ที่นี่การเกษตรเขาเป็นข้าวโพด ถ้าส่วนมากค่ะ แล้วก็ข้าว อาชีพหลักของเขาคือข้าวแล้วก็ข้าวโพด แล้วก็บุกเนาะ บุกเราไม่รู้เขาปลูกกันยังไงเนาะ ต้นบุกก็ยังไม่เคยเห็น ตอนนี้เราเข้าเขตอันนี้เรายังอยู่แม่ อมกิอยู่ กำลังเข้าเขตแม่วะหลวงแล้วค่ะ นี่ เข้าเขตแม่วะหลวงแล้วนะคะนี่เข้าเขตแม่วะหลวงแล้ว ทางก็เป็น2เลน รถสวนทางกันขับรถต้องระวังนิดนึง ระวังค่ะระวังมากค่ะเป็นคนขับรถช้านะคะ มาตอนคืนมันไม่มีไฟส่องสว่าง ทางโค้งอะไรอย่างนี้ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ นี่ปลูกบ้านทรงโมเดิร์นทรงมาตรฐานเลย อันนู้นควายนะคะ ข้างหน้า โอ้ยอันนี้นะ อันนี้ดอกบัวตองใช่ไหม นี่เขาโบกรถเราใช่ไหมเนี่ย อะไรวะ เออ
เลยครับไปเลยครับ เบาๆด้วยนะครับ
โอ้ โหต้องเบาด้วยใช่ไหม โบกรถยังโบกไม่เป็นเลย ต้องให้สอนไหมเนี่ย ทำตัวอย่างให้ดู ซ่อมแซมทาง อันนี้มันเป็น ลูกรัง แอดไฟเขาเรียกแอดไฟแอดเป็นแอดไฟสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละ เคยทำโครงการนี้อยู่ ถนนลาดยางแอดไฟนะคะ คือไม่ต้องทุบอันเก่าออก ไม่ต้องทุบอันเก่าทิ้งเอาลาดยางอันใหม่ผสมแอดไฟกันแล้วก็นั่นได้เลย อันนี้เหมือนมาคนเดียวนะคะตอนนี้แต่จริงๆมา2คนนะคะ7 กิโลเหมือนมา20 โลยังไงก็ไม่รู้ ใกล้ถึงแล้วเนาะอีกประมาณ4 โลถึงแล้ว ถ้ามากลางคืนนี่ก็จะอันตรายเนาะสำหรับผู้หญิงอะเนาะ นี่บ้านแม่วะหวง บ้านหลังนี้สวย ถ้าสองอย่าง